สนับสนุนโดย ยาเม็ดลดกรดอะโมจิน OTC Tab ขนาดบรรจุแผง 4 เม็ด มีจำหน่ายที่ 7-Eleven เท่านั้น
สถาบันสุขภาพเด็กแห่งชาติมหาราชินีหรือโรงพยาบาลเด็กออกแถลงการณ์เรื่องผู้ป่วยเด็กหญิง 14 ปีเกิดเหตุเพลิงไหม้รถโดยสารทัศนศึกษาฉบับที่ 8 สืบเนื่องจากผู้ป่วยเด็กหญิงไทยอายุ 14 ปีได้รับบาดเจ็บจากเหตุการณ์รถบัสทัศนศึกษาของเด็กนักเรียนโรงเรียนวัดเขาพระยาสังฆารามจังหวัดอุทัยธานี เกิดเพลิงไหม้บนถนนวิภาวดีรังสิตขาเข้าเมื่อวันที่ 1 ตุลาคม 2567 และเข้ารับการรักษาที่สถาบันสุขภาพเด็กนั้น จากการตรวจรักษาของวันที่ 10 ตุลาคม 2567 พบว่าอาการดีขึ้น บาดแผลไฟไหม้โดยรวมดีขึ้น แต่ยังต้องเฝ้าระวังบาดแผลแขนซ้าย ตอบสนองต่อการรักษาดี ไม่พบการติดเชื้อ ไม่มีปัญหาข้อติดยึด สามารถทำกายบริหารยืดเหยียดข้อไหล่ข้อศอก เพื่อป้องกันข้อติด และทำกิจกรรมถักเชือก เพื่อเพิ่มการใช้งานของข้อมือนิ้วมือ และฝึกความสนใจจดจ่อได้ดี ด้านจิตใจผู้ป่วยมีอารมณ์คงที่ผลการรักษาเป็นที่พึงพอใจของทีมแพทย์ แต่ต้องใช้เวลาในการรักษาและฟื้นฟูทั้งร่างกายและจิตใจ ทั้งนี้ทีมแพทย์และพยาบาลของสถาบันสุขภาพเด็กจะให้การดูแลรักษาอย่างเต็มที่